กรุณากดหมายเลขภายในที่ท่านต้องการติดต่อโอเปอเรเตอร์ขอบคุณค่ะ
Hello people today อยู่กับ Scala เย่
Yes
เฮ็ดหยังอยู่ครับพี่น้อง
นี่กำลังแล่ไก่ครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะติดต่อแผนกไหนคะ
แก้ว แล่ไปเฮ็ดหยังครับมื้อนี้
ไปอบฟางครับผมพี่น้องนี่ เด้อ
Very good.
พี่น้องไก่เพิ่นก็ซื้อมาแพงนะฮะ
It is a guy ban.
Yes ไก่บ้าน
Yeah, it's guy ban.
Yes ไก่บ้าน
It's really good.
Yes
Yeah,
โอเค
and it's really good and you use you หันไปหันมานะ
นี่เป็น
and hand magic and rara
นี่เป็นมีดที่ใช้แล่โคขุนนะฮะ
เนาะแม่นแม่น
ตัวละสามแสนบาท
แก้ว
มีดเล่มนี้เล่มละสี่หมื่นครับ
สี่หมื่นบ่พี่น้อง
แม่นได้มาในราคาที่ถูกมากเลยพี่น้องสี่หมื่นเป็นราคาที่ถูกเลยพี่น้อง
แม่น
ผมก็ได้มากับพี่ชายผมเนี่ยไปซื้อมาจากครับจากที่ไหนพี่
เอ่อจากเอ่ออัฟกานิสถาน
โอเคครับ เป็นมีดเถื่อนนะพี่น้องเด้อ
แม่น แม่นแล้วพี่น้องมีดเถื่อนนะครับนำเข้าโดยบ่ได้เสียภาษี
แม่นนี่
Very good.
ค่าขนส่งนี่สามพันครับพี่น้อง
สามพันอย่าว่า
แพงขนาด
แพงหายขาด
เกือบติดโควิดพี่น้อง ไปซื้อมีดซื้อพี่น้อง
เนาะบ่ได้เดะแนวนี้เสียระบบเดะ
แม่น นี่ไก่เฮาสินี่แซ่บบ่แซ่บเลยพี่น้อง
อื้อกูย่างไปย่างมาเฮ็ดหยังวะ
ตำนี่นี่ครับพี่น้อง ผมตำเครื่องอะ
แก้วครับ
ขาดกระเทียมเลยพี่น้องเอ้ย
ว้ายอย่าว่า
หัวหน้าเพิ่นยังบ่ทันเอากระเทียมมาอยู่พี่น้อง
เนาะเพิ่นคือนานมาแท้ละอาว
อ่าล่ะ ซอยพี่น้องซอยใบมะกรูดครับสูตรใหม่พี่น้อง
สูตรใหม่
ผมก็ซอยชำนาญแน่ดอกผมเคยซอยแนวน้อยๆกว่านี้อยู่
อย่าว่าแม่นหยังล่ะท้าว
เออนั่นล่ะพี่น้องคือสิฮู้ดอกเด้อพี่น้อง ชาอูหลงพี่น้อง
แก้วพัว
โอ้สุดยอดพี่น้องสุดยอด
อย่าว่า เฮ็ดไปทั่วทีป
หอมอะไรพี่น้อง
เป็นตาแซ่บบ่ครับ
เป็นตาแซ่บแน่นอน
กินนำแหน่เด้อครับ
ได้ได้นะพี่มาเด้อพี่น้องเด้อความเผ็ดเด้อพี่น้องนั่งขากระเทียมอยู่พี่น้องอู้สั่นเลยวะ
แก้วครับ อย่าว่า
อู้สุดยอดสุดยอดพี่
เฮ็ดหยังครับตอนนี้
โอ้กูสิติดโควิดอยู่นี่
โอ้ยมีไซส์เดี๋ยวนี้
ใส่หลายรสดีแหละ
เป็นไง
มันแซ่บ
เอ้ย
ฮัลโหลเว้านำ people หน่อยครับ
อ่าฮัลโหล <laughs> พี่น้องกำลังหยุมพี่น้อง
เฮ้ทุกคนมีแฮงไอ้ตี้
มันสั่นเลยเดี๋ยวนี้
มันสั่นอย่างงี้มันย้านอิหยัง
มันต้องเติมยา
ต้องอัปเวล
มันต้องเอาเลเวลได้เนี่ย
อัปเวลซะเกิน
พี่น้องเลเวลเบิร์ดได้เลยพี่น้อง <laughs> เสียนจัดเลยพี่น้อง
เสียนจัด
เสียนจัดอู้สุดยอดพี่แก้วแก้วแก้วอยู่บ่
แก้ว
เออ
ฮัลโหลครับ
สุดยอดพี่น้องสุดยอด
ว่า
อุ้ยความกับขาดพี่น้องของขันกับบ่ตายอันนั้นนะครับต้องหัว
นั่นแหละครับ
พี่น้องกำลังสิอันตั้ง อันนี้ก็เขาจะเอิ้นโอเค
อ่า
นั่นขี่
บ่จักครับจักเฮ็ดหยัง
เออผมก็บ่จักกันว่าเฮ็ดคือเขาน่ะพี่น้อง
แม่นแก๋ว
นี่
ตอนนี้กำลัง
เสื้อนี่ตัวนี้กำลังยัดเครื่องในนะพี่น้อง
ยัดเครื่องในเข้าไปในดากไก่นะครับ
เออสุดยอดเครื่องผมพร้อมเพรียงวันนี้
แก๋วแซ่บบ่ครับมื้อนี้
แซ่บแน่นอนพี่น้อง เขานั่งทากิน
แก๋ว
อยู่หัน มามา
แจ๋วครับ
เขาท่าอยู่เจ้าว่าเว้ย
เข้าท่าครับ
เขาท่าบ้านเรือเนาะ
ปานเรือโลดครับ
อุ้ย
Banana Boat หมานหมาน
สุดยอดเนาะหัวหน้า
แจ๋วครับตอนนี้ลมมาแล้วครับพี่น้องฝนกำลังสิตกครับ
พี่น้องฝนก็สิตกพี่น้องเอ้ย
เออมันมันสิบ่ห้ำไก่เราบ่
มันก็บ่ห้ามตีเอาอย่าให้มันห้าม
เนาะเราอย่าให้มันทำติครับ
พี่น้อง โอเคบ่
โอเคครับซุปครับ
เอ้ย
แจ๋วตอนนี้ทีมงานกำลังขนเฟืองใส่นะครับ
สุดยอดเลยพี่น้อง
แจ๋วเขาขนเฟือง
รอบแรกรอบแรกพี่น้อง
เอ่อไก่อบฟางหรือว่าเขาเล่นเฮือนน้อยครับพี่น้อง
เดี๋ยวกูโทรเอิ้นรถดับเพลิงให้
แจ๋ว รถดับเพลิงนะครับพี่น้องรถดับเพลิงหรือได้ยินนี่ แจ๋ว
คุ้มไหมนี่
ซุ้มหรือได้ยินนี่พี่น้อง ใจร้อนได้ได้แจ๋ว อย่าว่าเด้อเอ้ยเตรียมน้ำนะพี่น้อง
เดี๋ยวหน่อยพี่น้อง
เตรียมน้ำเตรียมน้ำ
ลาบแน่นอนพี่น้องเพื่อนคน
แจ๋ว
ตอนนี้ทีมงานเรากำลังจวดครับพี่น้อง
ครับผม
เบิ่งไฟซอยกันนะพี่น้องเด้อ
เบิ่งซอยกันเด้อครับพี่น้องเด้อ
เตรียมเลยพี่นี่เขียนใหม่ดีเลยนี่
กูยันไว้ยันนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวจะฝากใส่ใส่ใส่ตลอดพี่มันดับก่อนหัวหน้าใจเย็นๆพี่
โอ้ยใจหัวนี่
ไป ไฟกำลังหอนพี่น้องหอนอีก
แก้วพี่น้อง พี่น้องตอนนี้เพิ่งเงินรถดับเพลิงเลยนะพี่น้อง
ตรงนี้ยาแห้งๆพี่น้อง
ตรงนี้แห้งๆครับ แก้วพี่น้อง
พี่แจ้งกับไฟเอาก่อนนี่มะ
ตอนนี้เรากำลังรมควันฌาปนกิจ The Chicken นะครับพี่โพ
แม่น
ทุกคนรอติดตามผลงานชิ้นโบดำนะฮะ
บลักสีดำตลอดเนาะ
บักขี้โพใหญ่มันไปยืนหยังอยู่หั่น
โอ้ตัวนี้ควรเข่าตาพี่น้อง
แม่นครับพี่น้อง
แล้วบางควรเข่าตาเอาเข่าใหญ่เลยพี่น้องเด้อ
เนาะ
สุดยอดพี่น้องสุดยอด
โอ้ยมันมันยังบ่สุกเลยนี่
แก้วพี่น้อง
มันวันศุกร์เลยมื้อนี้มันวันพฤหัสอยู่ครับพี่น้อง กูอยากนี่ปิ้งไก่กูบ่ได้นี่
แก้วพี่น้อง มึงอ้วนนี่มันเฮ็ดหยังครับพี่น้อง
เดี๋ยว ที่เดียวอ่ะ เชื่อจานเลยเป็นยังหัวหน้า แก้วอยู่อ่ะ แก้วเรียบร้อย
เตรียมน้ำเตรียมน้ำพี่น้อง ทีมงานดับเพลิงวอหนึ่งเรียก บี สอง
บีสองเรียก บีหนึ่ง
อู้ตอนนี้ฮ้อนหลายครับพี่น้อง
เว้ย
อย่าว่า
สุมไฟพี่น้อง
แก้วนี่คือการฌาปนกิจชิคเก้นนะครับ ซึ่งเขาได้ล่วงลับจากโลกนี้ไปแล้ว
แม่นไฟกำลังรุนแรงพี่น้อง
แก้วพี่น้อง ใจเย็นนะครับครับ
มันบ่ได้
บ่ได้ครับบ่ได้บ่ได้
จะไปกันเลยอะ
ไม่ต้องพูด
มันสิบ่ได้กิน
อู้ทางตุบๆแล้วพี่
เนาะพี่น้องดังตุบๆแล้ว ตอนนี้ปี๊บของเราก็ได้ผ่านศึกมา
หลายครับหลายหลายแล้ว
จักหลายหลายรอบแล้วหลายรอบแล้ว
เป็นปีที่ผ่านประสบการณ์แม่นครับผม
ประสบความสำเร็จ แม่นครับมีมีมีประสบการณ์
ปีนี้สั่งเฮ็ดพิเศษได้นี่
ใน
จาก
จาก
สหรัฐอเมริกา
โอ้ เขาใช้วัสดุหยังครับเฮ็ด
ใช้วัสดุจากดาวอังคารที่องค์การนาซาได้ไปสำรวจมา
อย่าว่า
แม่นๆพี่เป็นแร่ที่ซูเปอร์แมนย้าน
แร่คือแร่เนื้ออยู่บ่ครับ แจ๋ว
แม่นครับ เครื่องพิเศษได้นี่
มันลวก
เป็นเฟืองที่สั่งมาจาก
ขอพาดแม่ได้น่ะลูกเอ้ย
ออสเตรเลียนะฮะ
ใจอันนั้น ต้นน่ะแม่ต้น บักตะกบน่ะแม่
เอ๊ะ มันบ่ใหม่หรอกครับพี่น้อง
มั่วไหนมั่วไหนครับพี่น้องมั่วไหนมั่วไหน
ตะกบแม่มันไก่บ่
บ่ครับบ่
บอบอครับบอครับทีมงานดับเพลิงเตรียมพร้อมครับพี่น้อง แจ๋ว
ใจบักตะกบยายปวดเยอะ
อย่าว่าเด้อครับพี่น้อง
บ่ลวกบ่ลวกบ่ลวก
กำลังสร้างภารกิจสู้สู้ไว้ คนนี้สู้ก่อนพี่น้อง
ไก่มันแต่บ่ตัว
เนี่ยตลาดครับผม
ตัวมันไม่ไก่ผมนู่น
ไก่ข่อยบ่ได้เพราะข่อยหาย
อย่าว่า
แม่นอยู่มีแต่ไก่พี่เบื่อนั่นน่ะ
ตอนนี้รอบสามครับ
เฮ้ยนั่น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 
บ่บ่มันเป็นแผนของมัน
แพงแพงเด้อบักตะกบแพงแพง
เออ
นั่นนั่นนั่นโอ้ยโอ้ยนั่นนั่น ได้มาแล้วสู
ไม่ต้องพูด
เฮ้ยกูแหงแพงเด้อสูแพงว่าเฮ็ดผม
ไม่ต้องพูด
โอ้ย
มีไงเพิ่นมาด่าพี่น้อง
แม่นครับ ตอนนี้
เพิ่นหวงโกตะโกเพิ่น
ห้องหัวกุตโกบครับไผมีก็บริจาคมาให้เพิ่นนะครับจักร้อยต้น
บ่แล้วปลูกเอานี่ล่ะมันใหญ่พอแห้ง
ส่งมาทางอุบลนะครับผม
ไม่ต้องพูด
อืม อย่าไปซีเรียสครับพี่น้องพี่น้อง
เพิ่นมาสร้างที่สร้างพี่น้อง
แม่นครับพี่น้อง
จังว่าเพิ่นก็ไป
ตอนนี้เราเป็นแขกรับเชิญซื่อๆครับ
ว่า
เพื่ออะเกิดความสุดยอด
สิใหญ่ปลูกไว้เป็นห่มหนาๆใหญ่ๆ
ฟังครับฟังครับพี่น้อง
เพิ่น
แขกรับเชิญของเรา acting ดีมากครับ ขอเฟียมมาแล้วครับ ขอเฟียมมาแล้วออกแล้วครับออกเฟียมแล้วครับ
เย้
เด้อ
บ่
แม่นแม่น
แก
ทายหัวอย่างนี้
อย่าว่าถ่ายแขกรับเชิญของเรา
เด้อ เย้
ยายผงหวงตะกบนะครับ ตอนนี้
บ่ว่าบ่บอกแล้วแก้วนำมันสิ
นี่ตอนนี้ยายผงหวงตะกบนะฮะตอนนี้ก็กำลัง ทำอะไรครับ
หวงต้นตะกบ
เฮ้ย
นี่
แก้ว
อนุรักษ์ไว้ให้มันใหญ่
โอ้ ทีมงานครับทีมงานให้กำลังใจนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเนี่ย
อนุรักษ์ไว้ให้มันใหญ่
เย้
เป็นห่มแล้วก็เย็น
เบ้ ย
ตัว
เบ้ย
แก้วอยู่บ่แก้วอยู่บ่
อนุรักษ์ไว้เย็นๆ
บ่แก้วอยู่บ่
แก้วอยู่บ่ครับแก้วอยู่บ่
ประจักษ์
แก้วบ่บอก
แก้วบ่แก้วบ่บ่น้ำกล่อง
แจ๋ว
นี
แก้
่
แต่ว่างยายเบิ่งนะบัด
แก้วเอาครับพี่น้องทารุณนะครับว่า
สิเป็นจังได
เรื่องไหนนะครับ
สิกินได้หรือกินบ่ได้
ซาบาทครับบ่สุก
กูลองซาวบาท
เนาะ
มันน่าเสี่ยงเลย
แม่นแม่นอู้ ลมแห้งแล้วครับพี่น้อง อยู่ทางอุบลมื้อนี้นะครับ
โอ้โห
เวลา
เวลาเป็นเวลาสิบห้านาฬิกาห้าสิบสี่นาทีครับ
เอ่อเวลา ตอนนี้ที่อุบลราชธานีนะครับอำเภอตะการพืชผล
พายุกำลังเข้าพี่น้อง
แม่นครับ
เพิ่นมาได้อพี่น้องแขกรับเชิญอีกผู้หนึ่งเพิ่นกำลังเดินทางมาพี่น้อง
แม่นครับพี่น้องเพิ่นกำลังงงว่าไผมาเฮ็ดหยังกับเรือนกูนะครับ
ว่าว่าอันว่า
แจ๋วพี่น้อง เอาครับพี่น้องตอนนี้
กำลังเปิดพี่น้อง
กำลังสิเปิดไก่นะครับ
มันเป็นยังไง
เราจะมาดูกันว่ามันสิสุกหรือบ่สุกนะครับ ผมว่าบ่สุกหรอกครับ
เนาะ
แม่นครับ
บ่สุกก็เอาลงขึ้นมาปิ้งคือเก่า
แม่นครับพี่น้อง อยู่ว่าตอนนี้ลมแห้งแล้วครับขออภัย ตอนนี้บ่ได้ใส่ไมค์นะครับใส่ไมค์กล้องนะฮะ ขออภัยหลายๆครับ สาสปอนเซอร์อยู่ครับ
ใส่เลย
แก้วสามสองหนึ่ง
นี่
นี่อู้อยู่ว่าพี่น้อง
เนี่ยโอ้ยงามแม่งนี่
งามพี่น้อง โอ้
เอ้ย
แก้
โอ้ย
ว มึงไก่พี่น้องมึงข้อไก่ โอ้อยู่ว่า แม่แก้วพี่น้อง
เออหาเนี่ยมาใส่ในหัวหน้า
คนหาหาแนวมาใส่นะครับ
เจ้าคนในแม่ง
หน่อใส่ไปเลยทุกคนเลย
เอาเอาดำเนินการเองเหรอ
แก้วครับพี่น้อง ไก่เห่าก็ซุกเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ มาดำเนินการกับลูกน้องครับหาถ้วยไปใส่นะครับแก้ว แก้วครับ
ใส่ถาด
อันนี้กำลัง
สถานีวะครับ
จะบอกยังไงนะบรูบรูบรูน้ำเขาครับ
โอ้ยอย่างนี้
แก้วพี่น้อง very good
ว่าพี่นะ ไม่ต้องพูดหรอก
แก้วพี่น้อง ครับการอะไรครับ
โอ้ยพี่น้องสุดยอดแน่นอน
แน่นอนมาครับ
แน่นอนอยู่แล้ว
แก้วพี่น้อง
รับไหน เอาเอาเอากูยาวยักจับอ่ะนี่
เออ เอายังจับเหรอจับไปครับพี่น้อง ตอนนี้การอะไรกำลังเอามือจับนะครับจักสีใดบอนะครับ
โอ้ย โอ้พี่น้องห่อนนี่พี่น้อง
แก้ว ห่อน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 ครับห่อนครับพี่น้อง
โอ้พี่น้องเอ้ย
อย่าว่าเอากันใจครับกันใจ
ตั้งใจนะพี่น้องเนาะ
กันใจอึดเดียวครับ
หนึ่งสองสาม
S แก้ว โอ
เอ้ยโอ้ยพี่น้อง
้ งามครับพี่น้อง อย่าว่า โอ้ย พี่น้องครับ
อีเสือเนี่ย เออ
เป็นไงครับพี่น้อง
โอ้ยสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย
แก้ว
รีเวลก็เริ่มเบิร์ดพี่น้องสั้นอีกแล้วนี่
สั่นเนี่ยพี่น้องเริ่มเริ่มเหมือนนะครับสั่นแล้วครับตอนนี้
สั้นอีกแล้วพี่น้องรีเวลเบิร์ดอ่ะ
แม่นบ่พี่น้อง
แมนแมน
แก้วครับตอนนี้กำลังเอาไปจุดเสิร์ฟให้ทีมงาน
เฮ้ย เบาบนสีกัน
มักมวนนะฮะ แก้ว
เอาไปอบ ไมโครเวฟเดิมเนี่ย มันทำอะไรล่ะ
โอ้มืดแน่นะครับพี่น้อง
มาพี่น้อง
ขออภัยในความบ่สะดวก
มันบ่สุก ตัวมันสูงอ่ะ
ตัวตัวมันสูงนะพี่น้องอย่าอย่าปากเด้อ
สุกอยู่ว่างสิบอกคุณไป
สุกสุกสุกอ่าหนึ่งสองสาม
สุกอยู่ป่ะ เออ
แก้ว แก้ว